นี้เรามาดูในส่วนของการเริ่มต้นการใช้โปรแกรมนะคะเพื่อสร้างแฟ้มข้อมูลหรือว่าสร้าง Data f ไฟ e นะคะในการใช้งานครั้งแรกนะคะทุกครั้งเรายังไม่มีข้อมูลเรายังไม่มีตัวแปรเพราะฉะนั้นพอเปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นกระดาษทำการว่างเปล่านะคะครั้งแรกเลยการใช้งานเราก็จะไปคลิกตรง variable view นะคะเพื่อที่จะกำหนดรายละเอียดต่างๆของตัวแปรนะคะก็ได้แก่ ชื่อนะคะก็สังเกตดูได้ที่ช่อง name นะคะ n a m ตัวแปรตัวที่1ก็คือแถวที่1ตัวแปรตัวที่1จะมีชื่อว่าอะไรนะก็ใส่ไว้ในช่อง name ตัวแปรนั้นจะเป็นชนิดไหนปกติแล้วข้อมูลที่เราจะอินพุตเข้าไปในโปรแกร,รมสเปรจรูปนะคะถ้าจะให้วิเคราะห์ได้ง่ายและสะดวกก็ควรจะเป็นตัวแปรประเภทนิวเมริก ก็คือ Input ข้อมูลเป็นตัวเลขนะคะซึ่งตัวเลขนั้นเนี่ย <c oughs> ในบางครั้งตัวเลขนั้นอาจจะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณจริงหรือว่าอาจจะเป็นตัวเลขที่เราโค้ดแทนลักษณะของคนก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นในการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยจำเป็นต้องทราบว่าตัวเลขที่เราใส่ลงไปในโปรแกรมเนี่ยมัน,เป,นเ,เป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขเชิงปริมาณจริงหรือว่าเป็นตัวเลขที่เราใช้แทนลักษณะของข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะแต่ว่าในการอินพุตข้อมูลนยคะก็จะแนะนำให้ใช้เป็นนิวเมอริกไป ถัดไปก็คือการกําหนดความกว้างของตัวแปรนะคะเดซิมอลก็หมายถึงจำนวนจุดทศนิยมของค่าตัวแปรที่เราจะ input อินพุตลงไปในหน้า Data View นะคะถ้าหากว่าข้อมูลที่เราจะอินพุตเข้าไปมันคือ,อมันคือ1มันคือ 2. มันไม่มีเป็นจุดทศนิยมเพราะฉะนั้นตรงเดซิมอลเราสามารถกําหนดให้เป็น0 ได้นะคะแต่ถ้าหากว่าข้อมูลนั้นมันสามารถที่จะเป็นจุดทศิยมเช่นเราบันทึกข้อมูลที่เป็นคะแนน GPA ของนักศึกษา GPA เนี่ยสามารถมีจุดทศิยมได้2จุดดังนั้นเดซิมอลเรากเราก็จะกำหนดทศิยมเป็น2อย่างนี้เป็นต้นนะคะถัดไป Label ก็หมายถึงความหมายของตัวแปรยกตัวอย่างเช่นนะคะ l เบลตัวนี้ค่ะจะถูกนำมาใช้กรณีที่เรากำหนดเนมของตัวแปร สมมติตัวแปรที่1ที่เราจะ record ในะที่นี้ตัวแปรนี้คือเพศเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่คําว่าเพศในช่อง name แต่เราใส่คําว่า x 1เพราะฉะนั้น x 1ที่มีชื่อว่า x 1เนี่ยความหมายว่าอะไรเพราะฉะนั้นเราจะใส่ไว้ที่ช่อง label นะคะ label เเของ x 1ก็คือเพศเป็นต้นนะคะหรือถ้าเราใส่ตัวแปรที่ชื่อว่าอายุเนี่ยเราใช้ name ของอายุว่า x 2เพราะฉะนั้น x 2ก็จะมีเล b e l ว่าอายุเป็นต้น นะะในช่อง values นะคะก็จะเป็นช่องสำหรับการกำหนดค่าของตัวแปรที่เรากำลังกำหนดรายละเอียดของเขาอยู่ยกตัวอย่างเช่นตัวแปร x 1 ตัวแปร x 1เลเบลว่าเพศเพศเนี่ยมันจะมี2เพศก็คือเพศชายกับเพศหญิงเพราะฉะนั้นเราก็จะกำหนดความหมายให้กับตัวเลขที่เราจะ input อินพุตลงไปว่าเลข1แทนเพศอะไรเลข2แทนเพศอะไรยกตัวอย่างเช่นให้เลข1แทนผู้ชายเลข2แทนผู้หญิงเป็นตน้นนะคะถัดไป missing missing เนี่ยมีไว้ใช้ในการกำหนดกรณีที่ผู้ให้ข้อมูลเราไม่ระบุว่าเขาเป็นค่าข้อมูลแบบใด เ <Yes. S 2> ช่นเขาไม่บอกเราว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเพราะฉะนั้นบุคคลคนนี้ค่ะก็จะเป็นลักษาการเป็นค่าที่ไม่สมบูรณ์ว่าค่าสูญหายของตัวแปรนั้นนะคะคอลัมน์คือการกําหนดความกว้างของคอลัมน์ในเฉพาะในหน้าจอ Data View นะคะอะไรการจัดตําแหน่งของข้อมูลนะคะเป็นต้นค่ะทีนี้เวลาที่เราจะสร้างแฟ้มข้อมูลนะคะ มันก็ต้องสร้างแฟมข้อมูลหรือว่าสร้างไฟล์ข้อมูลโดยการอิงก,กันกับตัวแบบสอบถามที่เราใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลยกตัวอย่างเช่นมีแบบสอบถามในการสอบถามถึง รูปแบบโฆษณาที่มีอิทธิพลต่อการซื้อสินค้าของนักศึกษาระดับบูดมศึกษาในเขตกรุงเทพมหานครเราถามข้อแรกในแบบสอบถามว่าคุณเป็นเพศอะไรก็จะมีสองค่าผู้ชายกับผู้หญิงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในการใช้โปรแกร,รมราสร้างโปรแกร,รมว่าเลข1เป็นผู้ชายเลข2เป็นผู้หญิงเพื่อที่ว่าเวลาที่มีคนติ๊กข้อมูลกลับมาให้เราใปนแบบสอบถามถ้าเขาติ๊กก็เป็นผู้ชายเราก็จะอินพุตข้อมูลด้วยเลข1 ถ้าเขาติก๊กเป็นผู้หญิงเราก็จะใส่ข้อมูลเขาด้วยเลข2เป็นต้นนะคะเช่นเดียวกันกับสาขาส,สาขานะคะสาขาวิชาคุณกําลังเรียนสาขาอะไรสาขาที่1ก็คือสังคมศาสตร,ร,ษร,รษ์รืทศาถ้าเป็นสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพก็จะโค้ดให้เป็นเลข2 ถ้าเป็นสาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเราก็จะโค้ดให้เป็นเลข3อย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นการเข้าใจตัวเครื่องมือที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลเนี่ยก็ต้องมีความเข้าใจเพื่อนําไปใช้ต่อในเรื่องของการสร้างแฟ้มข้อมูลในโปรแกร,รมสําเร็จรูปทางสถิตินะคะหรือในแบบสอบถามเรามีส่วนที่ให้ประเมินความคิดเห็นนะคะคุณรู้จักสินค้าจากสื่อโฆษณาทางโทรทัศน์มากน้อยแค่ไหนโปรดระบุนะคะเพราะฉะนั้นข้อความตรงนี้ค่ะเราก็จะ เปลี่ยนในเชิงของสถิติออกมาโดยการใช้โปรแกร,รมส่วนรูปในการสร้างแฟ้มข้อมูลอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของหลังจากที่เราสร้างแฟ้มข้อมูลเรียบร้อยแล้วหน้าตาของตัวแปรที่ในอยู่ในโปรแกร,รม pspp นะคะก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ตัวแปรแรกเลยนะคะอยู่ในแถวนอนแถวแรกชื่อตัวแปรว่าเพศเพราะฉะนั้นเราใช้คําว่าเพศลงไปเป็นชื่อตัวแปรแล้วเนี่ยในช่องเลเบลก็ไม่ต้องไปบอกแล้วว่าเพศคือเพศนะคะเพศไทป์ของข้อมูลเป็นนิวเมลิก ะค,ะความกว้างของการใส่ข้อมูลก็คือ2 Decimal ไม่มีนะคะ l ลเบลไม่ต้องบอกเพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวแปรที่ชื่อว่าเพศมันก็คือเพศนะคะ value จะมี2แบบ1เป็นผู้ชายแล้วก็แน่นอนว่า2ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะกำหนดค่า Missing เป็นเลข99ก็หมายความว่าถ้ากรณีที่แบบสอบถามฉบับใดไม่ระบุว่าตัวเขาเองเป็นเพศอะไรบุคคลคนนั้นจะถูกใส่ข้อมูลด้วยเลข99นะคะ ออหรือตัวแปรตัวที่2ที่ชื่อว่าสาขาวิชานะคะสขาวิชาเมื่อกี้ในแบบสอบถามก็ดูแล้วนะคะว่ามันเป็นลักษณะอยู่3กลุ่มใน3กลุ่มนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสายสังคมสายวิทยาศาสตร์สุขภาพหรือว่าสายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเราก็จะอินพุตมันด้วยข้อมูลที่เป็นนิวมาริก ะะเพราะฉะนั้นพอ Input ตข้อมูลเป็นนิวเมลิกปุ๊บเราก็ต้องมากำหนด Value ด้วยว่าเลข1ใช้แทนสังคมนะคะเลข2ใช้แทนวิทยสุขภาพเลข3ใช้แทนวิทยเทคโนโลยีและกรณีคนที่ไม่ระบุว่าตัวเองกำลังเรียนในสาขาวิชาอะไรเราก็จะใส่เลข99ให้เขาเพราะว่าเรากำหนด Missing ให้เป็นเลข99นั่นเองนะคะโอเคทีนี้มาลองดูตัวแปรตัวที่4นะคะตัวแปรตัวที่4ตั้งชื่อในโปรแกร,รมว่าสื่อห ตรงนี้ลหะ,ม,ะม,มีปัญหาแล้วสื่อหนึ่งคืออะไรเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าสื่อหนึ่งคืออะไรเราก็ต้องมาบอกว่าในเลเบลว่าสื่อหนึ่งคือโทรทัศน์ค่ะสื่อ2คือหนังสือพิมพ์สื่อ3คือวิทยุสื่อ4สื่อ5คือป้ายโฆษณากับเว็บไซต์ตามลําดับนะคะข้อมูลตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่ได้มาจากแบบสอบถามในส่วนที่2ที่พูดไปนะคะก่อนหน้านี้เห็นนะคะในส่วนที่2ก็คือสอบถามเรื่องของช่องทางการรับสื่อโฆษณาของผู้บริโภค ะะว่าใน5ระดับนะคะน้อยที่สุดก็คือรับชม0ถึง1วันต่อสัปดาห์ น้อยก็อยู่ในช่วง2-3ถึงวันต่อสัปดาห์ปานกลางก็คือ4-5ถึงวันต่อสัปดาห์หรือว่ารับชมมากเป็นเวลา6-7ถึงวันต่อสัปดาห์แล้วมากที่สุดก็คือดูทุกครั้งดูทุกวันที่มีโอกาสดูนะคะก็จะมีสื่อทั้งหมดอยู่5ตัวด้วยกันสื่อ1คือโทรทัศน์สื่อ2วิทยุสื่อ3าสื่อ2คือหนังสือพิมพ์สื่อ3คือวิทยุสื่อ4คือป้ายโฆษณาสื่อ5คือเว็บไซต์แล้วก็ให้คนที่เราไปเก็บข้อมูลนะคะทำการประเมินด้วยตนเองว่าแต่ละสื่อนั้นเขา ได้รับชมสื่อโฆษณาผ่านช่องทางแต่ละช่องทางในปริมาณมากน้อยอย่างไรนะ,ะก็จะถูกนำมาโค้ดเอาไว้ในตอนที่เราสร้างราดละเอียดของตัวแปรนะคะอย่างที่เห็นนะคะซึ่งหลังจากที่เราใส่ค่า ตรงนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะทําการาจัดการกับข้อมูลก่อนก่อนที่จะเริ่มทําการวิเคราะห์ในการจัดการข้อมูลนั้นอาจจะต้องใช้วิธีการในการรีโคดค่าข้อมูลนะคะยกตัวอย่างเช่นเดิมนะคะเขามีความคิดเห็นในเชิงบวกว่า5คือมากที่สุด4คือมาก5 3ปานกลาง2คือน้อยแล้วก็1คือน้อยที่สุดถ้าเราต้องการจะกลับตัวเลขพวกนี้ใหม่โดยการบอกว่า1คือมากที่สุด สคือมาก3คือปานกลาง4คือน้อย5คือน้อยที่สุดเราก็สามารถใช้คำสั่งรีโคดได้นะก็คือกลับได้แต่ว่าต้องควรจะต้องทำหลังจากที่เราอินพุตข้อมูลเสร็จเรียบร้อยจากแบบสอบถามทุกฉบับแล้วแล้วค่อยรีโคดไปในครั้งเดียวนะคะมันจะได้เสร็จไปในทีเดียวเลยนะคะซึ่งการใช้คำสั่งการรีโคดนั้นเราก็ใช้ที่เมนูบาร์นะคะที่คำสั่งว่า transform ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงวิธีการไหนเปลี่ยนแปลงโดยวิธีการ Recode Recode จะมี2แบบ Recode into same variables กับ Recode into different variables นะคะถ้าหากว่าเรา Recode into same v a r i a b l e หมายความว่าเราดึงตัวแปรหนึ่งขึ้นมาจากโปรแกรมที่เรา input ข้อมูลเข้าไปแล้วแล้วเราใช้คำสั่ง Recode into same ปั๊บ สิ่งที่เรารีโค้ดนะคะรีโค้ดถูกก็ดีไปแต่ถ้ารีโค้ดผิดปั๊บนะะี่คะข้อมูลเดิมจะหายไปเลยเพราะมันจะมเป็นการเปลี่ยนแปลงและเป็นทับของเก่าหมดนะคะดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดปลอดภัยที่สุดสำหรับการรีโค้ดก็คือรีโค้ด into different variables นะคะยกเว้นว่าเรามั่นใจจริงๆว่าเรารีโค้ดถูกต้องอย่างนั้นเราค่อยรีโค้ด into same variables ก็สามารถทำได้นะคะหรือ ถ้าถ้าเราจะใช้วิธีการจัดการข้อมูลด้วยการสร้างข้อมูลขึ้นมาใหม่จากข้อมูลเดิมนะยกตัวอย่างเช่นเราเก็บข้อมูลผู้มีงานทำจากภาคบริการจากภาคธุรกิจจากภาคอุตสาหกรรมนะะและหลังจากนั้นเราอยากจะรู้ว่ายอดรวมของภาวะผู้มีงานทำจากภาคธุรกิจภาคบริการภาคการผลิต3ส่วนเนี่ยค่ะรวมกันนะ่ะได้เท่าไหร่ ซึ่งเราไม่จําเป็นที่จะต้องไปนั่งบวกเลข3ส่วนนี้แล้วมากรอกข้อมูลเป็นช่องที่4เราสามารถให้โปรแกรมจัดการให้เราได้นั่นก็คือการใช้เมนูคําสั่ง transform แล้วก็ Compute ตัวแปรขึ้นมาใหม่นะคะในการ Compute เราก็จะบอกโปรแกรมว่าตัวแปรจํานวนรวมของคนที่มีงานทําโดยรวมให้รวมจากจํานวนผู้มีงานทําในภาคธุรกิจ รวมกับจำนวนพีงานทำในภาคบริการและก็รวมกับจำนวนผู้มีงานทำในภาคผลิตนะฮะสามส่วนนี้มารวมกันเพราะั้นรวมปุ๊บเขาก็จะไปครเอทเป็นตัวแปรใหม่แล้วก็แสดงผลออกมาให้เราเพิ่มขึ้นมาอันนี้เป็นวิธีการสร้างตัวแปรใหม่โดยใช้ข้อมูลชุดเดิมที่เรามีอยู่ในแฟ้มข้อมูลนั่นเองนะคะซึ่งประเดี๋ยวเนี่ยจะใช้จะเปิดโปรแกรมและสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ